ตอนนี้ได้เกือบสี่สิบตัวแล้วนะคะเนี่ย ทุทุทุอยู่ ไหนทุทุ
Yeah, yeah. I said it's right. The fig too.
ทุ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 สองตัวสองตัวเพื่อนเพื่อนคนนี้ก็เจอแฟนทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ
What ka?
ในห้องเรียนมีฟิลิปปินส์สองคนแล้วก็สองคนนี้แหละ เจอแฟนทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ นางเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะทำงานวันที่ไม่มีเรียนนะคะหักภาษีอะไรแล้วนางเหลือเดือนละประมาณสี่หมื่นบาท มาตกปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ให้เพื่อนหาเหยื่อ วันนี้น้ำขึ้นนะคะกำลังกำลังหาหอย นี่นะคะเหยื่อ หอยแมลงภู่
Yeah, kaya.
พอทุบแล้วมันจะคาวแล้วปูมันก็จะมากินนะคะ
Mm.
นี่นะคะ นี่นะคะเหยื่อ สวัสดีค่ะไฮไฮ <laughs> ตอนนี้ฉันนั่งตกปูอยู่ริมตลิ่ง มาตกปูอีกแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งหย่อนไปตะกี้เนี่ย ได้แล้ว คอยดูนะคอยดูนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว หย่อนลงไปประมาณไม่ถึงนาทีมาให้ดูปลาเนี่ยเนี่ยดู
Oh.
โอ้ยเยอะ ดู ปลาหรือกุ้งโอ้นึกว่าปลา กุ้งตัวนี้น้อยเต็มเลยแม่ เต็มเลยนี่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 มองไม่เห็นหรอกกล้องมองไม่เห็น
Oh my god.
โอ้มังอะ shrimp อ่ะ
Yeah.
เนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวเนี้ยเดียวเอ่อเดียวเอ่อ fish แม่ น shrimp
Yeah, I'm shrimp. Yeah.
โอ้ยกุ้งจ้า กุ้งฝอยมันยังไม่โต ถ้าโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาช้อนเอานะคะ เต็มเลยจะบอกในน้ำเนี่ยเต็มเลยกุ้งฝอยเนี่ย เต็มเลยจ้าขยะเลยได้ปูอีกแล้วนะคะ ฉันนั่งตกปูอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปูกินเหยื่ออีกแล้วแป๊บเดียวหย่อนลงไปแป๊บเดียวจุ๊บๆไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นางได้แล้วนางได้แล้ว หัวดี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 ไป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 อืม นี่นะคะ นางได้อีกแล้วแป๊บเดียว ได้แล้วตัวใหญ่ใครดูนะใครดูนะ กิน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  มามาแล้ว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  โอ้ย
Yeah. Oh, store. Det er stor.
โอ้นางได้อีกแล้วนางได้อีกแล้ว
Stor. <laughs> Det er sjovt.
มาตกปูไว้ดองใส่ส้มตำกี่ไว้กินอีกแล้วค่ะ โอ้แป๊บเดียวนางได้อีกแล้ว โอ้ ภายในเวลาแป๊บเดียวนะคะ มาตกปูกันเด้อจ้าสนุกสนุกเด้อเนี่ย
Snoek, snoek.
เนี่ย มาตกปูกับเพื่อนฟิลิปปินส์ค่ะตัวปูอยู่ไหนเอ้านางหย่อนลงไปได้อีกแล้ว โอ้ โอ้
Kom nu.
ลองมา อ่ะลองหย่อนลงไปลองลองถ่ายนาง
갑자기 내게 나타나준 너.
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
난 아무 말도 할 수가 없었지.
อืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนคนนี้ก็เจอแฟนทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะในห้องเรียนมีฟิลิปปินส์สองคนแล้วก็ สองคนนี้แหละเจอแฟนทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคนฟิลิปปินส์เขาได้ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเขาดี แชทกับฝรั่งก็เลยง่าย คือวิธีการตกนะคะมองให้เห็นตัวปูพอเห็นตัวปูแล้วหย่อนเหยื่อลงไปมันก็จะกินทันทีได้แล้วนะคะ นี่
Yeah.
จริงๆส่วนมากเด็กนะคะถึงมาตกปูไม่ไม่มีผู้ใหญ่หรอกอีกเมืองหนึ่งเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ไปอีกเมืองหนึ่งเขาเขียนไว้เลยว่าที่ตกปูสำหรับเด็ก อันนั้นเด็กจะมาตกปูนะคะ นางได้อีกแล้วโอ้ดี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 ว้าว
No.
เดี๋ยวคุณเชื่อได้เป็นสิบตัวแล้วนะคะ นางได้อีกแล้ว นางคือตกเก่งแท้เนี่ยมีแต่นางตกนะคะเนี่ย
Igen.
ได้เป็นสิบแล้วเนี่ยสิบกว่าตัวแล้วค่ะ โอ้ปูปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมตะกิโมสองตัวทูน่าทูทูทูยู เวนทูทู
Yeah, yeah. I said it's right. The picture.
ทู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 สองตัวสองตัว จะได้สองตัว จะได้สองตัว โอ้ยหนีหายไปแล้วตัวหนึ่งอย่าอย่าเอาไปอย่าเอาไปอย่าเอาไปแบ่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกินด้วย แบ่งกันกิน โอ้ยเลยได้ตัวเดียว ตัวนี้มันคาบเหยื่อหนี มันตะกะมันคาบเหยื่อหนีไม่ให้อีกตัวนึงกิน อืมมัวแต่อย่าโอเค ดูสิคะตัวนี้ พอหย่อนลงไปก็กินอีกแล้ว อ่ะถ่าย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 นี่ตัวเมื่อกี้ที่หลุดไปนะคะ พอหย่อนลงไปมันก็กินเลย
Oh.
กำลังพอใส่ส้มตำนะคะ ไซส์กำลังโอ้ยปล่อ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 ย จะจีบไปทำไมล่ะลูก ปล่อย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  <laughs> อืม เหมือนจะไม่ได้แต่ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เราไป เอาเอาล่วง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 
Det var så. Oh, stor.
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ได้สิบกว่าตัวเลยนะคะ ดีพี่เสียอีกพี่นอชลิมอีท
갑자기 내게 나타나준 너
ทำมาทำมาทำมา กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
난 아 무 말도 할 수 가 없었
Yeah, yeah. อายุค่ะ
Yeah.
지.
กินแล้วนะคะ
첫눈에 반한다는 이야기가
อืม
널 보는 순 간 이해가 됐어.
Yes.
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ฉันนั่งตกปูทะเล
I'm going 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 crazy.
แต่ไป
I'm going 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 crazy.
ปูไม่กินเหยื่อนั่งตกอยู่นานจนฉันนั้นเบื่อ
무뎌
ไม่หรอกปูกินเหยื่อดี เพื่อนฟัง เพื่อนฟังภาษาไทยไม่ออกแต่คำใหญ่เลย For do understand
Nej, nej, nej.
เรายัง กัน นี่ก็หย่อนลงไปแล้วก็ได้อีกแล้วนะคะ นี่ โอ้ย โอ้ยล่วงดีนะได้ ดีนะตักทัน นี่ดีอ่ะ ได้ยังดีอีทฮะ อีทอีท
Yeah. Speaker.
เพิ่งหย่อนไปเลย โอ้ย ตกปูเก่งมากเลย วันนี้นางตกปูเก่งมากเลยหย่อนลงไปได้เลยอ่ะ โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัว โอ้ย ได้เกือบจะยี่สิบตัวแล้วค่ะ Yes, det är snart uh, two.
No?
Yeah.
สวัสดีค่ะ
<laughs> นางเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ นางเพิ่งเริ่มมาทำงานตอนช่วงปสาม ปสามนางทำงานทำงานวันที่ไม่มีเรียนนะคะ ก็ไปทำงานกับวันเสาร์ นางก็ได้หักภาษีอะไรแล้วนางเหลือเดือนละประมาณสี่หมื่นบาท ทำแค่บางวัน นางทำสามวันนะคะ วันนี้นางไปทำงานสี่โมงเย็น แต่วันนี้ทำแค่สองชั่วโมง บริษัทที่นางรับทำความสะอาดก็จะมีหัวหน้าขับรถพาไปทำตามออฟฟิศตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนางได้อีกแล้ว ให้เยอะเลยนี่ วันนี้ได้เยอะเท่ากับวันที่ตกกับเด็กวันนั้นเลยเนี่ย มันถมๆกันอยู่นี่ ให้เห็นปูไหม กินแล้วนั่น ตัวใหญ่ด้วย อื ได้เยอะเลยนะคะ วันนี้เหมือนจะไม่ได้ แต่ก็เยอะกว่าวันที่ตกกับเด็กอีก <laughs> มาค่ะ ใครมาเที่ยวเดนมาร์กเดี๋ยวพามาตกปูเด้อ ตกปูหาช้อนกุ้งหาหอยเด้อ กิจกรรมเดนมาร์ก มีปูสองตัวมากิน ไม่รู้จะได้สองตัวไหม ดึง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 เอ้ยล่วงไปตัวหนึ่ง โอ้ย
Oj, fuck, det er.
เอ้ย ตอนนี้ได้เกือบสี่สิบตัวแล้วนะคะเนี่ย ได้เกือบสี่สิบตัวแล้ว ถังละเกือบยี่สิบตัว ได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้อีก เอาเนี่ย โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบาย
<laughs> สวัสดีค่ะ
Ja, สวัสดีค่ะ Det
Bedre, I er bedre til at fiske her.
ja. <laughs> Det er nok for i dag.
Ja.
มีคนมาถามว่าได้เยอะไหม อย่า
Ligger det her?
อย่าเล็กอะอย่า นี่นะคะที่ตกมาได้ เดี๋ยวลองเอาน้ำใส่ก่อนคุณ มันจะฟื้นไหม โอ้รอบนี้ตายหลายตัวเลย ดีดีดี จะไม่จะกล้าฆ่าครั้งที่แล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วค่ะไม่กล้าฆ่าปู ก็เลยขังเอาไว้จนมันตายหมดเกลี้ยงหมดเลย ทำไมมันตายง่ายจังเลยรอบเนี้ย คือมัน อ๋อ รอบนี้มันมาแน่นนะคะ มันอัดแน่นมาในถัง มันก็เลยเบียดกันก็เลยตายเนี่ย เนี่ย ไอตัวหงายท้องนี่ตายแล้วนะคะ เดี๋ยว เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ ดองเลย อ๋อ ทุกครั้งไม่ตายนะคะ ทุกครั้งไม่มีตัวไหนตายเลย อ่ะ ไม่ตายนะเนี่ย ตายไหม